ข้าวหน้าเป็ดนี่พิเศษเท่าไหร่ครับเนี่ย
50เหมือนกัน
50เหมือนกันเหรอ โอ้ เยอะไปไหนแม่จุกจุกเลย คือเราให้ลูกค้ากินอิ่มเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
ขายในนี้มันขายแพงมันจะอยู่ยาก
ใช่เห็นใจกันเนาะ
ค่ะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
ใช่โอ้ลูกค้านี่สุดยอดนะลูกค้าต้องเข้าใจพ่อค้าแม่ค้านะเศรษฐกิจแบบนี้นะ พ่อค้าแม่ค้าก็เขาเรียก ช่วยทุกอย่างอยากให้ได้คนทุกคนได้ทานอิ่มแล้วก็ราคาที่ว่าสมเหตุสมผลเนาะ นี่ครับเอาแล้ว นี่ แสดงว่าเป็ดนี่แล่เลาะกระดูกมาแล้วนะ
ใช่มันจะไวหน่อย
จากที่ตัวที่แขวนไว้นะจะไวหน่อยเนาะ
ใช่
นี่ ของจริงนี่ครับต่อไปนี่ร้านดังเมืองพนมแน่นอนร้านนี้ ตาอ้วนชวนหิวมานี่ ฝากถึง FC เลยนะครับผม มาอุดหนุนนะครับร้านนี้ ร้านอร่อยเป็ดเยอะจุก อร่อยที่จริงใจแน่นอนดูโอ้โห50 บาท นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะ
นายกอีกทีบอกลูกค้าอีกทีเท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่แม่
50 บาทค่ะ
โอ้โหของจริงนะครับนี่
50 บาท
ไม่ได้ทำเพราะลงเพจไม่เกี่ยวนะทุกคนได้กินแบบนี้บางบอกบางก็บอกนะ
แบบนี้เลยมาที่ร้าน มาที่ร้านได้แบบนี้เลยค่ะ
โอเค